ปราสาทสัจธรรมแล้วเนี่ยเขาได้อะไรกลับไปเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นะคะ1 S นะคะ ใน
5 4 3 2
ค่ะในคำถามที่ว่านักท่องเที่ยวที่มาชมปราสาทเนี่ยนะคะกลับไปแล้วเนี่ยจะได้อะไรกลับไปนะคะส่วนหนึ่งได้แน่นอนคือการเห็นนะคะการเห็นการฟังการสัมผัสนะคะและได้เป็นความรู้เกิดขึ้นการเห็นครั้งแรกก็คือเห็นความยิ่งใหญ่นะคะของอาคารที่สร้างด้วยหญ้าด้วยน้ำมือมนุษย์และแกะสลัก ทั้งองค์อาคารนะคะมาเห็นสิ่งที่เป็นประติมากรรมยิ่งใหญ่ของโลกโดยใช้ผลงานสถาปัตยกรรมจากอดีตสู่ปัจจุบันให้ชาวโลกได้รู้เห็นและให้ชาวไทยได้รู้จักตัวตนของอดีตว่าที่เราเห็นทั่วไปนั้นจริงๆของเราเนี่ยมีความงดงามทางด้านสถาปัตยกรรมและศิลปกรรม มีความงดงามละเอียดมากขึ้นนั่นคือการเห็นนะคะส่วนการสัมผัสนั้นผู้ที่เข้ามาชมเนี่ยยังได้สัมผัสด้วยว่าไม้ที่อายุมีความเก่าแก่หลายร้อยปีเนี่ยนะคะมีความหนาแน่นซึ่งมีความแตกต่างกันคือไม้ธรรมชาติไม้เทียมขนองไม้สักไม้เต็งไม้ประดู่ในไม้แดงนะฮะทั้งกลิ่นแล้วก็ได้สัมผัสได้จับคือสัมผัสได้สามารถให้ช่างแกะสลักสอนแกะสลักได้และเขาลงไปก็จะไปแกะสลักตามได้ด้วยเห็นไหมครับว่าคุณมาชมและคุณจะมีส่วนร่วมในการสร้างปราสาทแห่งนี้ให้อยู่คู่โลกต่อไปและในอนาคตจากนี้นะคะมันจะกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ระดับโลกด้วยความภาคภูมิใจของนักท่องเที่ยวที่มานะส่วนความรู้นั้นก็เรื่องความหมายนะคะที่ได้ปัญญาได้ให้ความหมายว่ามนุษย์เรามีตัวตนในปัจจุบันนี้นะคะเราต้องเรียนรู้จากอดีตด้านวิชาการและศาสนาปรัชญานะคะปรัชญานั้นเป็นแนวทางวิถีชีวิตนะคะที่ทำให้ดำรงให้มนุษย์ได้อยู่อย่างมีความสุขนะคะตามวิถีส่วนธรรมะที่แยกจากปรัชญานะคะธรรมะจะเป็นข้อความจริงที่สามารถสอนมนุษย์ให้มีพฤติกรรมพัฒนาการจิตใจ ผลจากดวงดาว เห็นไหมฮะอิทธิพลจากพระอาทิตย์อิทธิพลจากพระจันทร์อิทธิพลจากพระอาทิตย์เนี่ยเรารู้แล้วว่าโลกเราหมุนรอบตัวเองและรอบดวงอาทิตย์เป็นหนึ่งละคะปีใช่ไหมคะและหมุนรอบตัวเอง นะเป็นอะไรคะ
หนึ่งวันหนึ่งวัน
เป็นวันใช่ป่ะ รอบตัวเอง
<coughs> วัน
วันใช่ไหมคะอ่ะเนี่ยวันกลางคืนนับยังไงก็อิทธิพลของดวงอะไรโลกหมุนรอบตัวเองแล้วพระอาทิตย์พระจันทร์มันเกิดขึ้นเกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะน้ำขึ้นน้ำลงนี่แหละค่ะมันทำให้เกิดลม นะฮะทำให้เกิดการขับเคลื่อนชีวิตเกิดขึ้นนะฮะถ้าไม่มีลมเกิดขึ้นเลยโลกจะร้อนนะฮะแล้วฝนก็ไม่ตกนะคะแล้วต้นไม้ก็ไม่ขยายพันธุ์สัตว์ก็ไม่ขยายพันธุ์เพราะสัตว์ไม่ได้กินของเพศตัวเมียมากระตุ้นมันก็จะไม่ได้กินมันก็จะไม่มีการขยายพันธุ์เพราะลมก็เกิดมีอิทธิพลเหล่านี้นี่เองนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นดูถึงเรื่องวิถีชีวิตที่มันเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์เป็นอย่างนี้นะฮะแต่การแบ่งผิดชอบชั่วดีต่างหากทำให้มนุษย์เนี่ยนะคะเป็น มนุษย์ที่ประเสริฐได้ มนุษย์ที่จะประเสริฐได้และต่อยอดของความเป็นมนุษย์ได้ต้องมีหิริโอตตัปปะ คือการละอายต่อการทำบาปทำชั่วทางกายวาจาทั้งปวงและมนุษย์จะต้องระลึกถึงคุณธรรมพิเศษก็คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาและยังตามด้วยสำคัญคือกตัญญูกตเวทิตา ถ้ามีสิ่งนี้การสืบทอดของความเป็นคนไม่ใช่มีเพศสัมพันธ์และมีคนออกมานะคะไม่ใช่มนุษย์ต้องมีการคัดเลือกการจะอยู่กินอยู่ครองเป็นยังไงเนี่ยใครบอกว่าใครอยากจะสอนให้ลูกตัวเองพูดทั่วหมดเลยฮะไม่ นะฮะก็อยากจะสอนให้ลูกตัวเองดีแต่เพราะว่าเราต้องคิดดีเป็นซะก่อนเป็นพ่อแม่ที่ดีพูดถึงพ่อแม่ก็คืออะไรครับผู้สร้างคนสองคนสุดท้ายแล้วเมื่อกี้คุณผู้สร้างไปตั้งแต่สี่แล้วนะคะห้าแล้ว มี ฟ้าก็คือจักรวาลดินก็คือธาตุสี่ใช่ไหมครับอิทธิพลของดวงดาวแล้วก็จะมีอะไรครับพระอาทิตย์แล้วนะครับแล้วก็พระจันทร์ต่อไปก็คือพ่อและแม่ค่ะเชิญค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ฟังเสียงไม่ขึ้น
ระวังตกนะคะหน้าต่างนะคะระวังนะคะ สองผู้สร้างสุดท้ายนะครับ ของโลกที่คือโลกมนุษย์เนี่ยนะฮะสองผู้สร้างสุดท้ายก็คือพ่อและแม่เมื่อกี้เราก็เปรียบเทียบแล้วนะครับว่าพ่อ ดั่งฟ้าแม่ ดั่งอะไรครับแผ่นดินก็คือฟ้ากับดินฟ้ากับดินเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งอันนี้เป็นเรื่องของฟิสิกส์ของโลกมนุษย์ค่ะคุณจะเห็นเลยนะคะผู้เป็นแม่แน่นอนเลยมนุษย์เนี่ยนะคะที่เป็นสัตว์สองเพศเนี่ยนะคะเพศชายเพศหญิงเนี่ยจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กันเกิดความรักใคร่ชอบกันนะครับมีเพศสัมพันธ์กันเป็นปกติของสัตว์โลกนะคะขึ้นจากอารมณ์เผ่าพันธุ์ไปนะคะได้มีปฏิสัมพันธ์แล้วก็มีลูกตั้งครรภ์นะคะตั้งครรภ์คือการปฏิสนธิแต่ จิตธาตุวิญญาณธาตุยังไม่เกิดนะคะแต่เมื่อเป็นสังขารเป็นตัวตนขึ้นมาระยะเวลากี่เดือนคะผู้หญิงจะรู้
เก้า
4 ถึง 5 เดือนไม่ใช่เป็นเพศนะคะแหมอันนี้รู้แล้วเป็นเพศนะเป็นหญิงเป็นชายนั่นมันคือวิบากกรรมกับกรรมที่เกิดขึ้นสั่งสมคือตัวเจตสิกนะมาทำให้เกิด พฤติกรรมต่อไปในบริษัทโลกมนุษย์แต่ถ้าคลอดออกมาแล้วไม่เลี้ยงเด็กก็ตายถูกไหมครับพ่อแม่คลอดมาแล้วไปทิ้งถังขยะมันก็ตายแต่พ่อแม่คลอดออกมาแล้วเนี่ยรักลูกห่วงลูกยังต้องทำไมคะเลี้ยงดูสิ่งแรกที่เกิดความจากความรัก ถ ผู้หญิงจะรู้เลยถ้าใครเป็นแม่นะคะคลอดลูกออกมาเนี่ยปริออกมานะคะปรินะคะจากนะคะจากทวารที่คลอดลูกจนถึงทวารหนักเนี่ยฉีกขาดนะคะฉีกขาดแล้วเลือดตกเลือดไหลนะคะมดลูกเปิดแตกออกมานะฮะ เด็กคลอดออกมาโดยธรรมชาติถ้าเด็กไม่คลอดผิดธรรมชาติขวางอยู่ก็ตายเลี้ยงไม่ได้และต้องมีการตัดติดตัดสายสะดือคือปากที่ได้กินอาหารจากแม่เห็นไหมครับจากแม่พอตัดสะดือออกมาเสร็จปุ๊บก็เอาเสลดออกแม้กระทั่งสัตว์โลกมนุษย์ทั่วไปมันต้องเลียเห็นไหมครับมันเลียน้ำคร่ำเลียถุงรกออกแม่จะกินหมดเลยเห็นไหมทำหน้าที่เป็นปกติเพื่อจะให้ชีวิตต่อไปดำรงอยู่ได้เห็นไหมหมอจะควักเอาน้ำเหลืองออกในปอดจับเอาหัวคว่ำลงตีตูดให้มันสำลักหายใจครั้งแรกเกิดขึ้นทันทีปอดมนุษย์ฟังก์ชันแล้ว
นะคะสร้างปี 2524 ในเดือนสิงหาคมก็ประมาณ
ลูกเกิดขึ้นมามีชีวิตร้องเลย คิดว่าออกมาแล้วเงียบเหรอ
28 ปีแล้วค่ะ
รบกวนถามรายละเอียดปลีกย่อยนิดนึงนะคะมีมาตรการป้องกันไฟยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ เอามาตรการป้องไฟก็คืออย่างนี้ค่ะก็คือไฟเนี่ยนะคะเราจะเป็นส่วนไฟเนี่ยสองส่วนกันส่วนที่ก่อสร้างกับส่วนไอ main city สองส่วนนะคะเพราะฉะนั้นไอ
อ่าฮะ
main city เนี่ยที่เราใช้เนี่ยถ้ามีไฟช็อตมันก็จะเป็น safety cut ตัดนะคะ
อ๋อจะเป็นระบบใช่ไหม
ใช่ค่ะและเวลาเลิกงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะปิดไฟทุกส่วนนะคะ
ค่ะ
แล้วเวลาการปิดงานของช่างทั้งหมดเนี่ยก็ต้องถอดปลั๊กไฟทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ส่วนป้องกันไฟก็จะมีสปริงเกอร์ถ้าเกิดไฟไหม้จริงๆอุบัติเหตุงั้นจริงเกิดขึ้นก็จะมีสปริงเกอร์มีน้ำที่พุ่งจากข้างบนยอดบนสุดและไหลลงมานะคะเรามีการฝึกซ้อมการดับเพลิงนะคะจะฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อันนี้คือ subcontract ไปให้กับผ
ไม่มีการ subcontract เรื่องอะไรคะ
ู้เชี่ยวชาญที่เชี่ยวชาญเรื่องการดับเพลิงอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะเราปฏิบัติเราสอนเรามีหน่วยงานที่เข้ามาค่ะ
ช่วย ทำกันเองอ๋อโอเค
ถ้ามีค่ะค่ะ ค่ะ ไฮไลท์ของปราสาทนี่นะคะอยู่ในจุดความหมายทุกส่วนขององค์ปราสาทเลยนะคะหนึ่งตั้งแต่เรื่องรูปแบบการสร้างที่สร้างยากแล้วสองแล้วนะคะก็คือเรื่องปรัชญาศาสนาและทุกห้องทั้งหมด5ห้องเนี่ยสำคัญทั้งหมดเป็นไฮไลท์เลยและจะมียอดสูงสุดข้างบนที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นะคือภาระพันธกิจทั้ง5นะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องทำกันเป็นสิ่งที่ต้องทำมาซึ่งจะต้องทำขาดไม่ได้ถ้าขาดสิ่งนี้มนุษย์ก็ไม่มีความเป็นมนุษย์แล้วคือพันธกิจทั้ง5อย่างนั่นเองซึ่งเป็นส่วนสำคัญ นะคะ ค่ะ ค่ะไม่ได้อัดเลยเหรอคะ ค่ะค่ะค่ะใช่ใช่ อันนั้นคือสำคัญเลยนะคะเรื่องการเรียนรู้ตัวตนนะคะจากที่ตัวตนมีวิถีชีวิตนะคะกตัญญูรู้คุณนะฮะและจะต้องไปเรียนรู้ต่อคือการพัฒนากายกับจิต